สวัสดีครับ วันนี้พามาดูต้นหน้าวัว ภาษาไทยเรียกต้นหน้าวัวนะ สวย ต้นหน้าวัวนี่ ทางนี้ก็จะปลูกเป็นไม้ประดับหน้าบ้าน ดูสวยงามมาก ต้นหน้าวัวนี่จะมีสีแดงกับสีขาวสีชมพู เป็นไม้ล้มลุกคลุกคลานครับผม เวลามีหิมะลงเนี่ย ก็จะพากันไปอยู่ในดิน เวลาหน้าฝนหน้าสปริงเนี่ยก็จะออกมา สวยงามมากครับผมสีขาว ปลูกประดับไว้หน้าบ้านเนี่ยครับสวย ที่แรกไม่รู้ไม่ไม่ไม่รู้จัก นึกว่าต้นลิ้นวัว ไปเปิด Google ดูเขาเรียกว่าต้นหน้าวัว สวยมากสวยจริงๆ คือซื้อมาปลูกครั้งเดียวเนี่ย อยู่ได้ไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปี สวยมากขาวๆครับผม ผ่านไปผ่านมาเราก็เห็น เห็นทุกปีสวยมาก ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่เงี้ยครับ สวยงามมาก ดู ไม่มีผึ้งนะครับ วันนี้ปกติจะมีผึ้งมามาเกาะ ดูต้นเนี่ยแตกขึ้นมาบานเลย ต้นอ่อนๆ น่ารักเชียนวลนิ่มเชียสวยงามมาก ตอนนี้เราก็คลั่งไคล้พวกดอกไม้ เพราะว่าเป็นช่วงสปริงครับ แดดดีมากวันนี้ ยี่สิบสี่ องศาในเมืองวอเตอร์ฟอร์ดประเทศไอร์แลนด์ สวยงามมากครับผม เป็นความรู้อีกอย่างคือเป็นไม้ล้มลุก เพราะที่นี่เวลาหน้าหนาวหิมะลงเพียบ ทนทานจริงๆ ต้นลิ้นวัวต้นหน้าวัว สนุกสนานไปด้วยกันครับผม ขอบคุณที่รับชม เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งว่า เป็นไม้ล้มลุก บ้านเราเราก็ไม่ได้สนใจหรอกครับ แบ่งกอไปบ้านนู้นกอบ้านนี้กอแล้วก็แตกกันไป แต่ที่นี่เราเป็นความรู้จริงๆ สวยงามมากครับผม ขอบคุณมากครับผมที่รับชมกัน สวัสดีครับ